จุดที่สายฟ้าฟาดลงมาจะมีเงาปรากฏขึ้น ชื่อของฉันก็หมายถึงเงานี่แหละ ด้วยดาบของฉันจะสามารถขจัดอุปสรรคต่อความก้าวหน้าทั้งหมดของอินาซุมะได้ แต่ทว่าในทุกก้าวเดินจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป สุดท้ายแล้วก็สูญเสียไปแม้กระทั่งเธอ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเล่าขานอยู่ใต้ร่มเงาของต้นทันเดอร์ซากุระ แต่ร่องรอยของการสูญเสียที่ถูกทิ้งไว้ในประเทศนี้ ก็ยังคงเจ็บปวด จงค้นหาต่อไป แม้จะเป็นแสงเพียงชั่วครู่ก็ตาม แต่อย่างน้อยเราก็มีช่วงเวลานี้ เธอเคยพูดเอาไว้เช่นนี้ แต่ฉันได้เห็นประเทศที่ก้าวไปอย่างสุดกำลัง และสูญเสียทุกอย่างให้กฎแห่งสวรรค์ บางทีอาจมีเพียงทำให้เวลาหยุดเดินเท่านั้น ที่จะทำให้แสงสว่างของสายฟ้าไม่จางหายไป ช่วงเวลานี้เป็นเพียงภาพมายาที่แสนเปราะบาง มีเพียงความเป็นนิรันดร์เท่านั้นที่จะนำเราเข้าใกล้กฎแห่งสวรรค์มากที่สุด ทุกวันนี้ฉันไม่ใช่เงาอีกต่อไปแล้ว ร่างกายนี้เป็นร่างกายที่สูงส่งและมีเกียรติที่สุด ควรได้ครอบครองพลังของโลก ร่างกายนี้ได้ให้สัญญาไว้กับความฝันของผู้คน นั่นคือความเป็นนิรันดร์ที่ไม่ว่าจะกี่สมัยก็ไม่เปลี่ยนแปลง